ดับเบิลยู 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 ดอท S Amulet ดอท คอม ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับ ผมทนายชาติราชครูมารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ ว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทำคลิป คลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องของวัตถุมงคลทางด้านเมตตามหาเสน่ห์กันดีกว่าครับ วัตถุมงคลที่จะแนะนำคุณผู้ชมในคลิปนี้ก็คือลูกอมนางอกแตก ลูกอมนางอกแตกนี่เป็นของ หลวงพ่อชูเตชะธัมโมแห่งวัดทัพชุมพล ตำบลหนองกรด อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ครับ หลวงพ่อชูนี่ท่านยังไม่เฒ่าชะแลแก่ชราเท่าไหร่นะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ซึ่งถือว่าเป็นเกจิภูธร มีเวทวิทยาคมขลัง มีความเก่งกล้า แล้วก็เป็นพระอาจารย์ศักดิ์ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพนับถือมาก ท่านมีเวทวิทยาคมเก่งกล้า เพราะเหตุว่าท่านเรียนวิชาอาคมนะ เรียนพุทธาคม เรียนไสยเวทมาจากครูบาอาจารย์ถึง โอ้โห สิบสอง สำนักเรียน สิบสอง สำนักเรียนครับ ฟังไม่ผิด มาไล่สายพุทธาคมของหลวงพ่อชูเตชะธัมโมกันหน่อยนะครับ หนึ่ง สายปฐมปรมาจารย์เอกเลยคือสายของ หลวงปู่ทองวัดลาดโยธานะครับ ท่านเรียนมาจากพ่อเขียนไกลทองสุข สอง สายวิชาแห่ง ปรมาจารย์เหมือนกันนะ หลวงปู่ทองวัดลาดโยธานี่เป็นปรมาจารย์ทาง มินบุรีหนองจอกลาดกระบังนะสายที่สองเป็นปรมาจารย์ทางนนทบุรีก็คือสายของหลวงปู่เอี่ยมปัทมนามแห่งวัดสะพานสูง ท่านเรียนมาจากพระสมุทรชาลีวัดวังยาวที่ปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ สายที่สามเป็นปรมาจารย์อีกเหมือนกัน สายปรมาจารย์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านเรียนจากตำรับตำราของอาจารย์ประสงค์ เป็นตำราลงทองทั้งตัวกะโหลกทองนะครับ เรียนจากครูทันรุจิเลศ สายที่สี่เรียนจากอาจารย์ใบทับทองสายวัดสมรโกฏ สายที่ห้าเนี่ยเป็นอาจารย์คารวาสอาจารย์ฟ้อนดีสว่าง ท่านเรียนมาจากอาจารย์ประยูรจิตโสภี สายที่หกเรียนจากอาจารย์ชุมชัยคีรี ยอดคารวาสเขาอ้อ โอ้โห ผมไล่หกสายนี่ผมเหนื่อยเลยนะ แต่ท่านเรียนมาถึงสิบสองสาย เอาไล่ให้จบครับ สายที่เจ็ดเรียนจากอาจารย์หมอลิผู้โพ หมอฤทธิ์ผู้โพเนี่ยก็คือสายของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สายที่แปดเรียนจากอาจารย์ถาปนาบุญป่องสายวัดสามวิหารอยุธยา สายที่เก้าเรียนจากหลวงปู่รอดวัดสันติกาวาสพิษณุโลกสายที่สิบเรียนจากครูหมุดผ่องศรีสายราชสำนักกัมพูชา สายที่สิบเอ็ดเรียนสักยันต์จากหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสจันทบุรีหลวงพ่อคงนี่วิชาเสือสมิง สุดยอดมากหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสจันทบุรีนะครับเมื่อก่อนนี้โหพ่อหลวงพ่อคงนี่ชื่อเสียงโด่งดังมากนะ เมื่อก่อนนี้ท่านดังกว่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อีกนะครับทางสายบุรพาทิศเนี่ยนะแต่ว่าหลวงพ่อคงนี่เชื่อถือได้ในเรื่องการสักยันต์เสือสมิง สายสุดท้ายสายที่สิบสองเรียนจากหลวงพ่อเคนวัดห้วยเจียวพิษณุโลกเรียนนะโมตาบอด ก็สรุปความเอาว่า หลวงพ่อชูวัดทัพชุมพลท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ในยุคนี้ซึ่งหนึ่งมีเวทวิทยาคมเข้มขลังเพราะว่าเรียนมาหลายสำนักด้วยกันสองท่านเป็นพระอาจารย์ศักดิ์เจ้าตำรับ สักสับจับดิ้นโอเคยพูดให้ท่านฟังแล้วในคลิปก่อนหน้านั้น สักสับจับดิ้นนะครับ เล่าให้ฟังหน่อยก็ได้นะสักคือสักสักยันต์สับคือสักแล้วก็ต้องมาสับใช้มีดฟันหลังเพื่อลองความเหนียวนะแล้วก็ตัวมีตัวมีตนนะครับคนที่สักกับท่านเนี่ยลูกศิษย์ที่สักกับท่านมีตัวมีตนกระโดดโลดเต้นออกอาการสามสิบสองตามอาการของอักขระยันต์แล้วก็หัวใจของสิ่งที่สักไปนะครับจับดิ้นว่ากันอย่างนั้น หลวงพ่อชูเนี่ยท่านเป็นพระซึ่งเสกของเป็นเสกของเก่งเรียกว่าเสกของเป็นพระเครื่องของท่านมีจิตมีวิญญาณลักษณะที่มีจิตมีวิญญาณแบบนี้โบราณท่านบอกว่าอักขระเต้นได้มีหัวใจมีธาตุมีขันธ์ขอได้บนได้มีพลังทิพย์มีพลังเทพสัมผัสได้ บูชาไปเรื่อยๆกลับมีพุทธคุณเพิ่มมากขึ้น ใครจับพลังเนี่ยเขาบอกว่าให้ลองดูหน่อยลองจับวัตถุมงคลของหลวงพ่อชูดูรับรองว่าเป็นดิ้นเป็นเต้นแทบทุกลายเลยทีเดียวครับ ส่วนวัตถุมงคลที่จะนำเสนอท่านในคลิปนี้ก็คือลูกอม นางอกแตกท่านจะเห็นนะครับลูกอมลูกเคืองๆเลย ลูกใหญ่พอสมควรเลยนะ แล้ว ลูกอมเนี่ยด้านในคือจะมีตะกรุดก่อนคือท่านจะทำตะกรุดนะว่าอย่างนั้นเนี่ยตะกรุดที่เห็นก็เป็นตะกั่วนะครับก็น่าจะเป็นพยัญนางอกแตกนั่นแหละนะแล้วก็หุ้มด้วยลูกอมคราวนี้ลูกอมท่านเนี่ย ลูกอมเกจิอาจารย์โดยทั่วไปจะเป็นผงใช่ไหมครับ ผงพุทธคุณ ผงคุณพระต่างๆ ก็เมื่อแห้งแล้วก็จะมีความแกร่งนะ มีความแกร่งแต่ว่าลักษณะคือใช้ผงตัวประสานเนี่ยก็จะน้อยเป็นผงอะไรแบบเนี้ย แต่ของหลวงพ่อชูนี่ แข็งเป็นหินเลย ลูกอม ลูกอมท่านแข็งเป็นหินเลย ที่ผมสัมผัสอยู่ตอนเนี้ยนะ ผมหยิบมาดูโอ้โหลูกก็เขื่องพอสมควรนะ แล้วก็แข็ง แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นที่เห็นเหลืองๆแวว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 เนี่ยเป็นคล้ายๆ เป็นคล้ายๆเกล็ดโลหะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มีกดโค้ดเอาไว้เป็นสำคัญ ที่สำคัญเนี่ยลูกอมของท่านทำด้วยตะกรุดนางอกแตก แล้วก็ทำด้วยผงนางอกแตกด้วยเช่นกันนะครับ จะดูพระเก่งเรื่องเวทวิทยาอาคมนี่ดูไม่ยากครับ ดูแค่ว่าทำผงเป็นลบผงได้ ผงที่ได้เนี่ยเอาโรยบนหัว แล้วก็ทำใจเฉยๆ ถ้าปวดหัวจี๊ดๆนั่นแหละถูกต้องกลายเป็นผงเป็นนะเป็นผงแรงเป็นเป็นผงที่มีพลังพุทธคุณ หลวงพ่อชูวัดทัพชุมพลเนี่ยท่านเป็นพระไม่แก่แต่เก่ง ไม่ชราแต่ทว่าเข้มขลัง ว่างๆคนเนี่ยท่านจะทำผงเองลบถมผงเอง หลวงพ่อชูท่านลบถมผงนางอกแตกเอาไว้ ครึ่งบาทพระเป็นผงนางอกแตกล้วนๆเพียงอย่างเดียว วันหนึ่ง พระในจังหวัดนครสวรรค์เข้าใจว่าเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับ มาขอผงท่านไปสร้างพระขุนแผน ท่านก็แบ่งให้สามช้อนชา แบ่งให้สามช้อนชาดูซิมีผงตั้งครึ่งบาทพระ ท่านบอกว่าแบ่งให้เต็มที่แล้วนะพระจะขออีกท่านก็บอกว่าเอาไปเยอะ เดี๋ยวก็ได้สึกกันทั้งวัดหรอก แล้วท่านก็หัวเราะ ผงนี้ท่านแฝงจิตหัวใจนางอกแตกเอาไว้ ใส่น้อยใส่มาก เข้มขลังเหมือนกัน เป็นการต่อจิตเชื่อมใจผู้ใช้กับหัวใจนาง เป็นของเมตตาชั้นสูง มหาเสน่ห์ชั้นยอด หลวงพ่อชูท่านทำลูกอมผงนางอกแตกเนี่ย อย่างที่ผมเอามาให้ท่านได้ชมในคลิปนี้นะครับ เขาบอกว่าท่านทำไว้ประมาณพันกว่าลูก เขียนตะกรุด นางอกแตกใส่กลางลูกอม ส่องเป็นเห็นทะลุนะมองทะลุได้เป็นอุปเทศว่า หัวใจนางอกแตก คือแตกออกไปตลอดทั้งอก หัวใจนางอกแตกได้เกิดขึ้นแล้วในลูกอมนางอกแตกนี้ รักใคร่ชอบพอใครไม่เห็นหน้า เขาอยู่ไม่ได้ ไม่เห็นหน้าเราเขาอยู่ไม่ได้ ร้อนรนดังอกแตก อกแยกออกจากร่าง อยากมาหาอยากพบหน้าเป็นมหาเสน่ห์ชั้นยอด มหาเมตตาชั้นสูง มหารัก มหาหลงชั้นครู งวยงงคลั่งไคล้ไหลหลง อุปเทศการใช้ ผงนี้ไม่ต้องขูดไม่ต้องฝน เพราะท่านเสกให้แข็งเป็นลูกหิน แข็งแกร่งเป็นลูกกระสุนเลยนะ แต่ก็บอกว่าถ้าจะมีมานะฝนนี่ หรือว่ามีมานะลบถมผง คือฝนผงเนี่ยนะครับ ออกมาก็ไม่ว่ากัน การเอาลูกอมไปใช้ การใช้ลูกอมนางอกแตก แค่พกพาแล้วอาราธนาติดตัว อย่างเก่งก็วนทำน้ำมนต์ให้ผู้ที่เราหมายปองดื่มกิน ไม่ต้องบอกก็ต้องรู้ว่าได้ไปแล้วก็ต้องรับเลี้ยง เพราะถ้าไม่รับเลี้ยง บาปกรรมก็จะตกแก่ตัวท่านเอง ไม่เกี่ยวกับใคร หลวงพ่อเป็นเพียงทำของดีให้ใช้ หน้าที่ทำของดีเป็นของหลวงพ่อ ส่วนหน้าที่ใช้ด้วยความรับผิดชอบเป็นของเรา ลูกอมนางอกแตกนี้ไม่ถักเชือก ไม่หุ้ม ไม่เลี่ยมให้ เพราะอยากให้เอาไปใช้จริงๆ ไม่ใช่เอาไปเก็บเป็นของเล่น สำนักนี้ไม่ทำ นี่คำประชาสัมพันธ์ของวัดนะครับ ลูกอมนี้ออกมา เจ็ดปีแปดปี ก็จะตกสิบปีซะละมั้งละครับนะ ลูกอมนางอกแตกรุ่นแรกของหลวงพ่อชูวัดทัพชุมพลเนี่ยนะครับ อันนี้ถือเป็นวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งซึ่งผมทนายชาติราชครูแนะนำนะครับ ถามว่าแนะนำด้วยสาเหตุใด ก็แนะนำด้วยสาเหตุว่า หนึ่ง องค์หลวงพ่อเก่งจริงนะ ดูจากการเล่าเรียนคาถาเวทวิทยาคมต่างๆ การเล่าเรียนจากครูบาอาจารย์สายครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ระดับมีอภิญญาจิตทั้งนั้นเลยนี่ หนึ่ง หลวงพ่อเก่งจริง สอง วัตถุมงคลราคาไม่แพงมากนะ สอง สาม มีพระพุทธคุณ คำว่าพระพุทธคุณเนี่ยคงไม่ได้วัดให้ว่ามีมากกว่าอันนั้น มีน้อยกว่าอันนี้ เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นกี่เท่า เพราะวัดอย่างนั้นไม่ได้ ที่ว่ามีพระพุทธคุณ เพราะว่าท่านสร้างท่านทำ สืบทอดมาตามตำรับตำราที่ได้เล่าเรียนมานะ อย่างผงนางอกแตก ลูกอมนางอกแตกเนี่ย อ่า ท่านก็สร้างทำมาถูกต้องนะครับ ส่วนพระพุทธคุณเนี่ยมี แต่มากน้อยขึ้นอยู่กับนะบางคนเอาไปใช้โอ้โห อัศจรรย์พันลึกมาก บางคนเอาไปใช้ก็อ่ะดีพอประมาณ อันนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับของ แต่ว่าขึ้นอยู่กับคนนะครับ ขึ้นอยู่กับบุญทำกรรมแต่งนะ ขึ้นอยู่กับเทพอุ้มสม บางคนมุ่งเน้นทางด้านมาตุคามนะครับ ก็มุ่งขึ้นอยู่กับเทพอุ้มสม เคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมามากน้อยเพียงใด ใช้ด้วยใจมั่นไหมขึ้นอยู่กับศรัทธาเหมือนกัน แต่ที่ผมแนะนำหนึ่งเกจิอาจารย์ท่านเก่งจริงสองต้องไม่แพง จะพยายามแนะนำวัตถุมงคลซึ่งไม่แพงเพราะว่าเงินท่านเอาซื้อวัตถุมงคลเช่าวัตถุมงคลเนี่ยเป็นของชอบเป็นของดีเป็นของเสริมเสน่ห์เสริมสิริมงคลเสริมชีวิตเสริมความก้าวหน้าอันนั้นถูกต้องครับแต่ยุคนี้สมัยนี้เศรษฐกิจแบบนี้อย่าไปเช่าของแพงนะอย่าไปเช่าของแพงเอาแค่ว่าเราชอบแล้วก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจคนในครอบครัวจะเช่าพระสมมุตินะครับมี หนึ่งพัน จะเช่าพระเนี่ยแปดร้อยอ่าท่านเหลือสองร้อยแต่จะเป็นค่าข้าวลูกเป็นค่ากับข้าวเมียเป็นค่าลูกไปโรงเรียนเพราะฉะนั้น หนึ่งพัน นี่อย่าไปเช่าพระนะเอาใช้จ่ายในครอบครัว ให้มีความสุขก่อนใช้จ่ายในครอบครัวให้ผ่านพ้นวิกฤตไปก่อนเงินเหลือค่อยเช่าพระครับนะก็แนะนำอย่างเงี้ยตรงๆเลยครับท่านดูคลิปผมทุกคลิปเนี่ยไม่ต้องมีหลายท่านนะครับแหมอันนี้ก็กล่าวขอบพระคุณมากตามเช่าทุกคลิปแต่หลายๆท่านเนี่ยผมก็บอกว่าก็ไม่ต้องเช่าทุกคลิปก็ได้ดูเอาเพลินๆหรือดูแล้วก็อาจจะชอบเดี๋ยวเก็บตังก่อนก็ได้นะวัตถุมงคลดีไม่ไปไหนเสียหรอกครับนะเอาที่ท่านพร้อมเอาที่ท่านสบายใจนะแต่ว่าดูเพลินๆแล้วผมก็มีหน้าที่นำเสนอก็นำเสนอไปท่านมีหน้าที่ชมท่านก็ชมอันไหนท่านชอบท่านไม่เดือดเนื้อร้อนใจท่านก็เอาสักหน่อยนึงเป็นรางวัลชีวิตอ่ะอย่างนี้ไม่ว่ากันนะครับหนึ่งพระเกจิอาจารย์เก่งจริงสองวัตถุมงคลต้องไม่แพงสามสร้างทำต้องถูกต้องตามตำรับตำราอันนี้แนะนำแล้วสี่แถมย่อยให้ก็คือว่าต้องไม่มีของปลอมของทำเลียนแบบ ห้าแถมย่อยให้อีกอันหนึ่งก็คือว่าต้องเป็นของสวยอ่าต้องเป็นของสวยไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการอาราธนาก่อนอ่าเอาของสวยๆคล้ายๆทำส่งจากวัดปุ๊บมาหาท่านเลยอย่างนี้แนะนำนะครับดังนั้นวัตถุมงคลลูกอมผงนางอกแตกของหลวงพ่อชูวัดทัพชุมพลนี่เป็นวัตถุมงคลซึ่งผมการันตีแนะนำให้นะแนะนำให้ถ้าจำเป็นจะต้องเลือกหาวัตถุมงคลทางด้านเสน่ห์เมตตาก็แนะนำให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วทีนี้ที่ผมมันมีเขียนไว้ว่าอุปเทศการใช้ผงนี้ไม่ต้องขูดไม่ต้องฝนอ่ะอันนี้ก็คือตามตำรับตำราตามที่อุปเทศของทางวัดที่ท่านบอกเอาไว้นะครับแต่มีอันหนึ่ง เขาบอกว่าเจ้าตำรับได้แล้วต้องรับเลี้ยงไม่ต้องพูดเยอะรู้กันอ่ะอันนี้อันนี้วลีนี้วลีนี้เจ้าตำรับ คือเจ้าตำรับลูกอมผงนางอกแตกเนี่ยนะเจ้าตำรับได้แล้วต้องรับเลี้ยงไม่ต้องพูดกันเยอะรู้กัน อันนี้ลูกศิษย์หลวงพ่อฝากมาบอกพี่เขียนพี่ต้องพี่เขียนอย่างนี้ให้หน่อยอ่าคือมีประสบการณ์มากพี่เขียนอย่างนี้ให้หน่อยเป็นโลโก้ของสำนักนี้ของลูกอมผงนางอกแตกนี้นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะได้แล้วต้องรับเลี้ยงเขารู้กันนี่ว่ากันอย่างนั้นก็ถูกต้องแล้วครับถ้าได้แล้วก็ต้องรับเลี้ยงครับอ่ามันอันนี้มันความเขาเรียกว่าความรับผิดชอบลูกผู้ชายแล้วอยู่แล้วนะครับได้แล้วต้องรับเลี้ยงจะเลี้ยงชาบูหมูกระทะอะไรก็ว่ากันไปนะครับหรือจะเลี้ยงดูกันทั้งชีวิตอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ตกลงกันครับสมัยนี้คุณผู้ชายก็เป็นเสืออ่าเป็นนักล่าคุณผู้หญิงก็ชอบทำตัวเป็นเหยื่อให้เสือล่าอ่ะมันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันครับ บางทีไปเห็นเหมือนกันโอ้โห ที่ที่จริงต้องเป็นผู้ชายจีบผู้หญิงใช่ไหมสมัยผมเนี่ยสมัยนี้ก็บอกผู้หญิงจู่โจมก่อนเลยนะ ก็ยุคสมัยเปลี่ยนไปแต่หัวใจแห่งความรักไม่เคยเปลี่ยนแปลงแล้วลูกอมนางอกแตกของหลวงพ่อชูเนี่ยมีลูกหนึ่งท่านจะเห็นในรูปคล้ายๆผลส้มโอเลยนะครับ อันนี้เป็นของเป็นของผมเองเป็นของตัวผู้พูดเองนี่แหละก็ไม่ได้มีอะไรแปลกพิสดารพิเศษเพียงแต่ว่า ไม่ไม่กลมเหมือนลูกอื่นลูกอื่นเขากลมลูกนี้ออกทางยาวคล้ายๆผลส้มโอผมเห็นว่าสวยงามแปลกตาดีก็เลย ก็เลยเอามาไว้แล้วก็ถ่ายรูปมาให้ท่านชมกันแต่สมมุติว่าถ้าท่านอยากจะเอาไปบูชาได้ไปบูชานะครับก็จะมีลูกกลมๆแบบนี้แหละครับส่วนไอ้ลูกแบบเนี้ยของผมเองเนี่ยแบบนี้ไม่ต้องถามเช่านะฮะเพราะผมก็ไม่รู้ไปเก็บไว้ไหนเหมือนกันนะครับก็เป็นลูกกลมๆเนี่ยแหละครับแล้วก็มีมีกดโค้ดเอาไว้นะนั่นแหละของดีของมาตรฐานที่สุดเป็นวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งที่แนะนำให้ท่านได้พิจารณานะครับถ้าหากว่าท่านจะเช่าวัตถุมงคลทางด้านเสริมเสน่ห์เสริมเมตตาทางด้านเมตตามหานิยมอะไรประมาณอย่างนี้นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหลวงพ่อชูวัดทัพชุมพลลูกอมผงนางอกแตกครับ อ้าวสำหรับคลิปนี้คงจะสมมุติยุติหยุดเพียงเท่านี้นะครับหมดเวลาแล้วก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สักนิดสักหน่อยครับเป็นกำลังใจกันแล้วก็คลิปหน้ามาชมว่าจะมีวัตถุมงคลใดมานำเสนอท่านอีกอย่าลืมนะครับชมเพลินๆนะท่านชมเพลินๆไม่ต้องตามเช่าทุกคลิปก็ได้นะครับหลายท่านผมขอบพระคุณจริงๆแล้วก็เอาที่สะดวกวัตถุมงคลจะเช่าที่ไหนก็ได้แต่ถ้าเช่าที่ผมได้ก็ดี เพราะว่าเพราะว่าจะได้เป็นผลงานอ่าจะได้เป็นผลงานเช่าที่ไหนก็ได้ครับไม่ได้อันนั้นผมพูดเล่นเช่าที่ไหนก็ได้แล้วที่สำคัญคือ จะต้องไม่ทำให้ตัวเองและครอบครัวเดือดร้อนผมเองเนี่ยแหมจะจบซะผมเองเนี่ยชอบพักเก่านะแต่ว่าช่วงไหนเศรษฐกิจไม่ดีก็หยุดไม่เช่าก็ถือว่ามันครอบครัวต้องมาก่อนนะรักความรักจริงๆความรักที่ยิ่งใหญ่คือรักครอบครัวรักบ้านรักหน้าที่การงานรักลูกรักเมียเนี่ยแหละครับครอบครัวต้องมาก่อนถ้าถ้าท่านไม่สะดวกปัจจัยไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีก็หยุดไว้ก่อนนะครับอันนี้ไม่ได้ถือโทษโกรธกันเลยดีซะอีกแล้วผมก็ชอบแล้วก็สนับสนุนด้วยแต่ถ้าท่านอาจจะให้รางวัลกับตัวเองอะไรอย่างนี้ก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับอ้าวหมดเวลาดีกว่าลากันไปก่อนครับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้า